ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานี ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านตาคลีที่นี่สถานีบ้านตาคลีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีบ้านตาคลีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองอยู่ขณะนี้ เป็นรถเร็วเที่ยวล่อนขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้มาออกจากสถานีบ้านตาคลีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีช่องแค สถานีจันเสน และสถานีบ้านหมี่เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านอย่าใช้บริเวณบันไดหรือข้อต่อของขบวนรถเป็นที่พักโดยสาร หากพลาดพลั้งท่านอาจได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ
ขบวนรถเร็วที่หนึ่งหนึ่งสองครับวันนี้ล่าช้ากว่า หกสิบนาทีนะครับ ออกจากสถานีรถไฟบ้านตาคลีนะครับ